และและ และแขกรับเชิญในวันนี้นะครับโก๊ะตี๋ผีน่ารักและน้องแกะ
ขวัญใจโก๊ะตี๋
โอ้เป็นไงครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีจ้ะน้องแกะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
อ๋อนี่อาทิตย์
อาทิตย์ไงติ๊กกินสี
อ๋ออาทิตย์กินสี นี่ขวัญใจหนูเลย
เออ
จริงๆอ่าโฆษณาอะไรนะไอ้ที่ว่าพอหัวมาแล้วแสงไฟพังงืบพังงืบอ่ะ
นี่ไม่คนละคนคน
แบ็คแคทแบ็คแคทอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่คนละคนกันไอ้นั่นมันกระสือไอ้นั่นมันกระสือ
อ๋อ
จ้างถูกเนี่ยนะพี่
ไม่ไม่นี่
มันกระสือ
โก้พูดถึงที่เรามีอยู่ไง
อ๋อหน้าหน้าคล้ายกันเลย
แต่ว่าคนนี้ขวัญใจ
ไม่เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คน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 ละคนกันไม่ใช่คนละโฆษณานั้น
คนละคน
คนละคนกันไม่ใช่
ชอบการแสดง
ชอบเหรอ
เล่นเล่นเล่นอยู่อะไรนะ
อะไร
ไอ้วิกศูนย์เจ็ด
ไม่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 ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเลย
อะไรเล่นรายการอะไร
รายการฮา 7ดาว
อ๋อฮา 7ดาวมันจะเจ็ดเหมือนกัน
งงงง งงงเดี๋ยวฟังเขาคุยก่อนดิฟังเขาคุยก่อน
นี่นี่มั่งนี่มั่งเหงาแล้วขวัญใจไม่ใช่เหรอ
พูดหน่อยสิ
อ๋อพูดหน่อย
ยังไงยังไง
พี่พี่ติ๊ก
อ่าใช่
แล้ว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 กูใคร นี่
อะไร
พี่จตุรงค์ มกจ๊ก
ตบมือตบมือหน่อยอ่าตบมือหน่อยเป็นไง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 เดี๋ยว
น้องเข้าใจผิดแล้ว พี่เจมส์เจมส์
นี่แหละนี่แหละนี่แหละจะดวง
จตุรงค์ขวัญใจผมเลย
อ๋อเหรอชอบเหรอ
ออกเพลงชุดใหม่คู่กับหนูเลย
อ๋อเหรอ
ผมเออไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูด ผมชื่อจตุรงค์ มกจ๊กผมเป็นตลกอยู่ใต้ฟ้าเมือง
เป็นไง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 
ดีมากไอ้หลานรักโอ้โห
ผมชอบจริงๆ
เป็นไงเป็นไงบ้าง
แถวแถวบ้านไม่ได้ซื้อไปฟังกันะแถวบ้านผมอยู่แถวลาดพร้าว
ฮ เป็นไงเป็นไง
ข้างบ้านนี่พอออกมาวันแรกนี่ทั้งแผงเลย
ทำไม
ขาย
ทั้งแผง
ห้าสิบล้อผ่าน
ไม่เล่าให้ฟังว่าสิบล้อผ่านโอ้โหแต่ว่าเทปเขาเป็นไงเทป
ขายดี
เทปขายดี
เด็กเด็กรุ่นผมแถวบ้านนี่ไปเดินเป็นกลุ่มเลยไม่เอาไม่ซื้อไม่เอาไม่ซื้อ
โก๊ะโก๊ะ
โอ้
คุยกับน้องแกะน้องแกะยังไม่ได้คุยเลยเออเออ
เป็นอะไรเป็นน้องแกเป็นเป็นอะไร
น้องแก่หวานใจโก้
อ่าชอบกันหรือเปล่า
เออ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
น้องแกะ
ไม่ชอบเอ้ยเอ้ยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ชอบเปล่าพูดมาได้ยังไงไม่ชอบ
ฮะทำไมอ่ะ
เสียดิ
เสียเหรอ
เออชอบเอามามามาชอบไหม
งั้น ขอกลับขอขอเต้นมา
อ่ะเป็นไงเป็นไงชอบไหม
ถามใหม่ถามใหม่
เออเป็นไงโก้เห็นน้องคนนี้ชอบไหม
ชอบไหม
ชอบมาก
อ้าว
ใครจะมาสวยเกินนี่ไม่มีแล้ว สวยจริงๆสวยไม่บรรยะบรรยัง
นี่ นี่
สวย
นี่ทำเป็นอำเขาตัวเองหล่อตายอ่ะ คนคนอะไรอย่างอึ่งอ่างพองลม
อะไร อึ่งอ่างบ้านใครใส่ไนกี้
ให้มันรู้บ้าง
นะ
นี่โก้มานี่โก้มานี่
อ่ะ น้องแกะเดี๋ยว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 ถามถามโก้แล้วทางนี้ถามน้องแกะบ้าง
แม่ อ่า
เออโก้เป็นไงครับชอบไหมครับ
ไม่ชอบหรอก
อ่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเขาดูถูกเราขนาดนี้
อ่า
โอ้โห
โอ้โหทำไง
ดีใจอะสิเขาไม่ชอบอ่ะ ไม่ต้องมาฟอหรอก
ไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เอานี่นี่เจอเลยเจอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแกะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เออเอาคราวนี้ยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะเออนี่เป็นเรื่องเป็นราวบ้าง
เออ ถ้า
อ๋อ
ถ้าฮาเจ็ดดาว ถ้าฮาเจ็ดดาว
ทำไมครับ
ให้ทำให้สองคนเนี่ยทำให้น้องแกะกับน้องโก้เนี่ยทำถ้าฮาเจ็ดดาว
อ่าไหวป่ะ
ไหวไหม
ทำอะไร
ทำอะไร
อ่า มันเหมือนวาสนาพี่สังเกตว่าเหมือนวาสนาแบบดวงมาโคจรเจอกันพูดพร้อมกันเลยทำอะไร
อ่า
โตขึ้นต้องแต่งงานกันเชื่อ
อ่า
ฮะว่าไง โอ้โอ้กลัวไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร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 ออกไปสิ
นี่นี่ นี่ดูท่าทางเขากลัว
โอ้ไม่เป็นไร
บอก
ไปโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิดูดิ
ไม่บอกเขาด้วยว่าหนูฉีดยาแล้ว
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉีดยาแล้วฉีดยาแล้ว
ฉีดยาแล้วไม่เป็นไร
บ้าแน่นะ
อ่
ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็นนะ
า
ไม่เป็นไม่เป็นแล้วแต่แต่ถ้าว่าให้ให้ผมแต่งงานกันนี่นะ
อืม
ผมขอขอยี่สิบบาทพอ
เอาทำไมอ่ะทำไม
ทำไมอ่ะ
ขอแค่ยี่สิบบาท
เอาทำไม
ทำไมอ่ะ
ขอไปซื้อเชือกผูกคอตายแล้วกัน
โอ้อ่ะ
นี่น้องแก่นี่โตขึ้นนี่นี่สวย
สวย
เอออ้าวถ้าฮาเจ็ดดาว
อ่าท่าให้ดาว
ถ้าฮาเจ็ดดาวอ่าจะให้ทำ
ทำไมครับ
ทำท่า
ทำทำให้อา
แบบแบบแบบเด็กแบบเด็ก
ดูอาก่อนนะดูอาก่อนแล้วเดี๋ยวทำตามน้องแก่ก็ดูด้วยนะเออ
อ่า
ง่าย ง่ายง่าย
ปัญญาอ่อน
ห้า เจ็ดดาว อ่ะใครจะทำก่อน
ไหวไหมไหวไหม
หนูว่าคนทั้งโลกมีนะจตุรงค์เนี่ยทำได้คนเดียว
เออ เออ
แต่มีคนหนึ่งโก๊ะตี๋
อ่า
เออ
ไหวไหม
โอเค
อ่ะโอเคอ่ะเอาเอาน้องแกะ
อ่ะโอเค
แบบเดี๋ยวนี้ยังสามไม่รู้เรื่องอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะแล้วแบบจะขวบไม่ถึงขวบดิ
เดี๋ยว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 เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร
เอ้า มันเราทำแบบหน้าหน้าลง
อ๋อยังทำเมื่อกี้นี่เมื่อกี้ทำเองเหรอ
อ่ะกำลัง จะทำจะทำ
เอาเหรอเอาเอา
ฮะ
เดี๋ยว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  ไม่ไม่ทำนี่ นี่เดี๋ยวไอ้ที่ที่ตั้งใจทำเนี่ยดูจากเขา
ดูจากเขา
ดูจากเขาแล้วทำได้เลยเออเออ
ครับผมได้เลยครับ
ทำบ่อยไหมอย่างนี้ทำบ่อยไหมไอ้อย่างเงี้ยไอ้ท่าอย่างเงี้ยเคยทำบ่อยไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่บ่อย
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ครั้งแรกครั้งแรก
อ่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเพิ่งไปไหนสิรายการยังไม่จบ
อะไรจะไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวก่อน เออ
คนส่งขี้สงสัย
ตั้งใจทำให้ดีๆตั้งใจตั้งใจ
ขี้สงสัย ขี้สงสัยเลยถาม
ครับผม
อ่า
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะไม่ไม่แถวแล้วจบอ่ะ
นี่นี่
ฮาฮาเจ็ดดาว
ห้า
ยังไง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 
เจ็ดดาวไปไหนอะเจ็ดดาวอะ
อาจริงบอกเขาอย่า
อย่าอย่ากรีดก่อนแต่
เออ
ไม่ไม่ ตอนแรกเดี๋ยวเขาจะไม่กรีดแต่พอพอแลบลิ้นออกมาเขาจะกรีดเลย
อ่ะ
อ่ะสอนสอนน้อง
อ่ะฮาเจ็ดดาว
ห้าห้า เจ็ดดาว
อ่ะ
โอเคอ่ะคราวนี้น้องแกะบ้างอันนี้
อ่ะให้น้อง
ครับผม
เพราะน้องก็ดูน้องดูน้องแกะนะดูนะ
น้องโกดูน้องโกดู ว่าใช้ได้ไหม
แล้วก็วิจารณ์ไปได้
วิจารณ์อ่า
วิจารณ์ไปได้ตามความรู้สึกของเรา
อ่าโอเค
ครับผม
เข้าใจไหม
ว่าพร้อม
ใช้ได้
ยัง ยังดูก่อนดูก่อน พร้อม
อ่าหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยววิจารณ์วิจารณ์วิจารณ์เป็นไงเป็นไง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ฮาเจ็ดดาว
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยโอ้ทำแบบพูดว่าทำไม่เก่งด้วยแต่ว่าดีกว่าโค้หลายเท่าเลยอะ
อะไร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 กันดีกว่าหลายเท่าอะไร
เนอะ
ก็อีกทีเดียวพีเซนต์ก็ดูดิว่าเราเจ๋งอ่าอ่าอ่าพอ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 
อ่ะโอเคโอ้โห
อะไรอะไรนี่นี่อะไรอะไรแค่นี้เหรอก็ยิ่งกว่านี้ยิ่งกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะมาว่าของคุณของคุณดีได้ไงนี่นี่ดูของผมดีกว่าโคตรเต็มเหนียวโคตรเต็มเหนียวอย่าให้เสียชื่อเออเออพอแล้วพอแล้ว
แกไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราทรมานเด็กแล้ว
ฮะเออ
อ่ะนะอ่ะน่ารักทั้งคู่เลยน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะคราวนี้มาถึงเรื่องหน้าแตกบ้าง
น่ารักทั้งคู่ อ่า
เรื่องหน้าแตกอ่ะน้องแกะเล่าก่อนดีกว่าเรื่องหน้าแตกของน้องแกะมีไหม
หน้าแตกก็คือเอ่อเวลาออกไปร้องเพลงหน้าห้องเรียนนะคะ
อือฮึ
กระโปรงมันไม่มีซิปอะไม่มีตะขอ
เออ
ร้องไปร้องไปก็เก็บไว้อย่างเงี้ย เวลาจะสวัสดีก็หลุดลงลงไปเลยอะ
หลุด
ว้าว
หน้า แตกไม่มีที่เย็บ
แล้ว เพื่อนเพื่อนเห็นหมดเลยสิ
อ๋อ
ไม่เห็นอะไร
ทำไมอ่ะ
ใส่กางเกงอยู่
อ่านี่ของคุณน่ะเรื่องจิ๊บจอยดูของผมมั่งแหม
อ่า อ่าอ่า
หน้าแตกของเรา
เอ่อ คือว่าขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิต
อ่าขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตเป็นไงของโกะ
ทีนี้ก็เขาก็เอาเอ่อกล่องมาข้าวมาให้
กล่องกับข้าวมาเสิร์ฟ
ครับผมไอ้เขาก็บอกแกะแล้วแกะอะไรอ่ะไอ้ดีผิดรักเขาก็แกะอะไรกินไปกินไปกินไปหนูบอกไอ้เอสไอ้ถุงนี้มันใส่ทั้งหมดเลยป่ะเนี่ยเขาบอกใส่ให้หมดเลย
อ่า อ่า อ่า
หนูก็แกะ คอฟฟี่มงคอฟฟี่เมทหนูใส่หมดเลย น้ำ น้ำตาลแบบว่า แอร์แอร์เขาเรียกอะไรนะแอร์
แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตสเขาบอกอ้าวทำไมทำไมหนูไปใส่น้ำตาลลงไปใน
อ่า
อะไรเขาเรียกแอม
ไออันอาหาร
นั่นแหละอาหารเครื่องบินผมเลือกไม่เป็นนะครับ
อ่าอาหาร อ่าอาหาร
นั่นแหละผมก็ต้องขอมาใหม่
อ๋อเหรอ
ครับผม
เราคือเราเทใส่ไปหมดเลยมั่วไปหมดเลยกินได้ไหม
มั่วหมดเลยกินไม่ได้
อ๋อ
แล้วที่ยืนที่ยืนที่ยืนคอยบริการผู้หญิงที่ยืนคอยบริการที่ที่บนเครื่องบินเขาเรียกอะไรนะ
แอร์โฮสเตส
ทรงผมดูดูเรื่องทรงผมกันดีกว่า
เออทำไมทำไมโก้ไว้ทรงผมตรงอย่างนี้อ่ะ
อย่างเงี้ย
ก็ไว้ตั้งแต่เด็กเพราะว่าเมื่อตอนเด็กเนี่ยก็ถือว่าเด็กที่อยู่บ้านนอกเลยถ้าไว้ผมไม่ค่อยสบายแล้วปั้นเป็นจุกอะไรเงี้ยให้เด็กไปจับถ้าเด็กจับอันไหนตั้งนั้นไว้แล้วก็เด็กจะไม่จะ
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แล้วโก้ทำอย่างนั้นเปล่า
เออ
ทำงั้นครับ
เหรอแล้วโก้อยากไว้ผมยาวไหม
อย่างน้องแกะน้องแกะนี่ก็ผู้ชายไว้ได้ไหมแกะ
อันนี้คือไว้ผมยาวแต่ว่าเขาถากเป็นแกะ
ถักไปแกะแต่ถ้าเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายไว้ผม
อ๋อ
ไว้ได้
ไว้เป็นยังไงโกน
อย่างนี้
นี่
โกนเปล่า
อันนี้แกะ
แกะ
โกนหมดเลยเหลือสอง
แกะแล้วตรงเนี้ยตรงนี้
อย่างนี้เรียกแกะ
นี่จุกแล้วสามอันอย่างนี้เขาเรียกเปีย
เปีย
อ๋อเปียเออ
อ่ะเปียยังเนี่ยเปียยัง
ยังไม่เปีย
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ยังเก็บไว้มือสุดท้าย
เราต้องเราต้องพยายามเก็บไว้
อย่าไว้ไว้
อย่า เพราะเรายังไม่เดือดร้อนเงิน
เรา เราไม่เราไม่ยอมเสียดอก
อ่า
ดีมาก
เพราะว่าอะไรเพราะดอกมันแพง
ดอกมันแพงครับ
อ่า
มาเปลี่ยนทรงผมกันบ้าง
อ่าลองโก้ลองมาใส่
เออ เราจะมาดูซิว่าโก๊ะตี๋ผีน่ารักกับน้องแกะเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเปลี่ยนทรงผมจากแกะจากโก๊ะเนี่ยแล้วจะกลายเป็นอย่างไรหน้าตาจะเป็นยังไง
อ่าอันนี้อันนี้อันแรกอันนี้อันแรก
เอออันนี้เป็น
อันนี้อันแรกไอ้โก้ยืนตรงๆยืนตรงๆ
เออ อันนี้เป็นทรงอัศนี ป้อมอัศนีนะเออเออ
ไม่มีอ่าอ่าลองใส่ดูอันนี้
เอ๊ะใครจะไฟ
อ่า เป็นไงเป็นไงนะแจมแจมให้ใครดับไฟ
อ่านี่นี่น้องแกะอันนี้ดีกว่าน้องแกะเออนี่ เป็นไอเนี่ยมาดอนมาดอนน่า
อ่าอ่า
ใช่
สวยไหมคะ
เอาแล้วเอาแล้วนี่นี่เขาถามว่าสวยไหมครับอ่าเราเดินเราเดินเป็นผู้ชายอ่าก็ไป
เขาถามว่าสวยไหมครับ ชิมชิมใส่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 เออใส่ใส่ใส่เอ
เจอหญิงเจอหญิง เออเจอหญิงเจอหญิงเป็นนักบอลเป็นนักบอลเป็นนักบอลนักบอล
อ
อ่ะจ้า อ่า
คันคันนี้คันนี้อันนี้เมียมาตามเมียมาตาม
เมียมาคุม
อันนี้เมียมาตาม
นี่ก็ มาทำอะไรเนี่ยฮะ บ้านช่องไม่ยอมกลับนะ
ฮะ
ทำไมก็บอกให้เองอยู่บ้านเดี๋ยวฉันก็ไป
พอเสร็จแล้วปั๊บแม่แม่มาตาม ป้าไอ้โก้ มึงจะกลับบ้านไหม นี่อาจติดผู้หญิงเลย
นี่จะกลับไหมฮะโก้
ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูด
อ่าตบมือให้หน่อยนี่ นี่ใส่หัวหน่อยสิใส่หัวเอาไว้ไหมไว้ไหมไว้ไหมอ่า
มาเล่นนี่การที่เด็กๆเนี่ยไว้แกะไว้โก้เนี่ยผมว่าเล่นแบบเด็กๆแบบไทยๆ
เล่นเล่นเคย
การละเล่นอ่ะการละเล่น
การเล่นของเด็กๆเนี่ย
เคยเล่นไหม
อ่าหมอต้นผ้า
แล้วมีอะไรอีกวิ่งเปรี้ยวเคยไหม
เอางี้เดี๋ยวเราไปเล่นไอ้นี่ดีกว่าหมอนซ่อนผ้า
โอเค
อ่าหมอนซ่อนผ้า
ไหวไหม
ไหวครับ
ไหวอ่ะไป
หน้าวัดอะไรนะวัดอะไร
วัดพระนาง
วัดพระนางเลยครับนะฮะหน้าวัดเลยครับ เป็นยังไงครับเหมือนนะครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นยังไงเดี๋ยวอธิบายก็อธิบายอธิบายเป็นไง
เอ้ยหน่อยออกก่อนเอ้ยหน่อยออก
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยว
น้อยออก
ไป
ยังไม่ใช่
ไปยังหนึ่งหนึ่งพ่อดีกว่าพ่อรับ
ตกลงหนูเป็นเอง
เออ
เป็นวงเป็นวงเป็นวง
ตบมือนะ
เอาตบมือ
หลับตาด้วยหลับตาด้วย
อะไรนะ
มอนต้นผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะเทก้นเธออีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ไว้โน่นไว้นี่ฉันจะเทก้นเธอมอนต้นผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะเทก้นเธอมอนต้นผ้า อ่ะไม่เห็นมีการตีก้นกันเลย
เอ้าก็ต้องหาสิ
อ้าวอยู่นี่
ไปเล่นที่อื่นไปมาเสียงดังอะไรแถวนี้
ครับ
อะไรครับ
ใครครับ มาเล่นมอนซ่อนผ้ากันครับ
อะไรครับ
ใครครับ ไม่มีอะไรครับมาเล่น
อะไรอ่ะ
พาน้องเขามาเล่นมอนซ่อนผ้าครับ
ใครอ่ะ
สวัสดีครับมาเล่นมอนซ่อนผ้าใครครับ
อ้าว สวัสดีครับ
ใครอ่ะใครอ่ะ
พ่อ
เอาพ่อเหรออ้าวเหรอโต อ้าวตกลงพ่อเขามาทำอะไรอ่ะ
พ่อเพลงพ่อเพลงครับ
พ่อเพลงเขามาทำอะไรอ่ะพ่อมาทำอะไร ฮะอ่ะขอเชิญเลยขอเชิญนะตบมือให้พ่อเพลงหน่อยแขกเซอร์ไพรส์วันนี้ นี่เมื่อกี้เมื่อกี้กะน่าน่าจะให้พ่อเพลงนี่มาไล่ตีนะฮะเมื่อกี้พ่อเพลงตะโกนจะมาก่อนน้องโก้รู้ไหมว่าพ่อเพลงจะมา
ไม่ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอ
มีเอ่อเป็นอะไรกับ
คุณมีพระคุณกับหนูอย่างสูงมาก
อ่ะเป็นไงไหนเล่าให้ฟังสิ
เล่าให้ฟัง
เป็นคนที่เอ่อชักนำหนู
อ่ะ
เข้ามาในวงการ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
ชักนำยังไงน้องโก้
เออพอเพลงหนูไปอยู่หนูไปอยู่ที่ตลาดบางราย
อ๋อบางราย
ไปทำอะไรครับอยู่ตอนนั้น
ไป ขายผักแล้วก็ร้องเพลงอะไรเล่นๆไปครับ
ร้องเพลง
ครับอันนี้ก็พอเพลงเขาก็มาซื้อผัก
อ๋อไปซื้อผัก
แล้วก็หนูก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยพอเพลงเขาก็เห็นว่า หนูร้องเพลงเก่งเขาก็อยากย้ายหนูไปเป็นนักแสดงพอเพลงนี่เขาเป็นลูกศิษย์ เดียวลูกศิษย์สำนักเดียวกับไอดี้
อ๋อ
ครูเดียวกัน
ครูเดียวกันน้องคนนี้นิสัยตอนเด็กๆใจคอเป็นยังไงครับ
ดีมากครับ
มีแววว่าจะดังไหมครับ
ครับมีแววครับ
มีแววร้องเพลงเพลงที่ได้ยินเพลงแรกที่ได้ยินปุ๊บแม่คนนี้เนี่ยใช่แน่เพลงอะไรครับ
ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปี พหลโยธินมีของกินไม่น้อยแม่ค้าหน้าหวานนั่งร้านแพงเลยปากนิดจมูกหน่อยมานั่งลอยพวงมาลัย
พ่อแม่ พอพอเสร็จปุ๊บพอเพลงเนี่ยไปเจอได้ยินร้องเพลงก็มาเลยมาร้องเพลงเลย
พาพาไปที่ไหนก่อนครับพ่อเพลงครับ
ก็ครั้งแรกก็โทรศัพท์คุยกับเอ็ดดี้อะครับ
เอ็ดดี้
ฝากทางโทรศัพท์ครับ
อ่าแล้วเอ็ดดี้ว่าไงครับพี่เอ็ด
เอ็ดดี้เขาก็ให้ให้ให้โก้เนี่ยร้องให้ฟังทางโทรศัพท์ครับ
เพลงอะไรครับ
ตอแตครับ
อ่ะทอแท้ร้องทอแท้
ไม่อยากจะรักเธอซะแล้ว ไม่รักเธอแล้วแน่ ให้พี่ต้องท้อแต่ ไม่ไหวแล้วแม่คุณนาย
ร้องเพลงนี้ให้
ให้ให้พี่เอ็กซ์ฟังในโทรศัพท์แล้วพี่เอ็กซ์ว่ากับเรายังไง
ไอ้นี่ก็บอกว่าหนูหนูชื่อโก้นะครับ เอ่อ
ไอ้นี่บอกหนูชื่อโก้
ไม่ หนูบอกไอ้นี่ว่าหนูชื่อโก้ แล้วก็พ่อเพลงนี่ก็รู้จักกับไอ้นี่อันนี้ก็หนูก็ไม่ได้ค่อยคุยอะไรเขาเพราะว่าตอนนั้นตื่นเต้นมาก
ใช่มาก
อ๋อกะว่าเข้าวงการแน่ละ
แบบว่ากะว่าโอ้โหกูได้คุยกับคนดัง ตอนนั้นตอแต้กำลังดังเลย
อ๋อกำลังเดินดังเลยแล้วร้องให้ฟังด้วยนะครับแล้วโก้ชอบเพลงอะไรมากที่สุด
ปิ้งสาว
อ่ะปิ้งสาว
หวัดดีจะน้องไม่ยืนคอยใครจะน้องหรือว่าแฟนน้องไม่มาน้องจึงคอยมา หากแฟนไม่มีโชคดีพี่ได้มาเจอ พี่คงไม่เกิดชวนเธอไปเที่ยวด้วยกัน
เพลงนี้ก็ชอบ
เอาล่ะวันนี้ขอขอบคุณนะฮะแขกรับเชิญแล้วแขกเซอร์ไพรส์ของเราแขกเซอร์ไพรส์ของเราครับคุณ
พ่อเพลงครับวิทยาชัชวานนท์ครับ
ครับนะฮะ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณ
แขกรับเชิญของเรา
น้อง
แกะขวัญใจโก๊ะตี๋
แล้ววันนี้ทำให้เสียงเฮฮาวันนี้สนุกสนานแล้วครับต้องขอต้อนรับน้องโก๊ะตี๋ผีน่ารักด้วย
แม่ เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีบ้างเมืองก็อุ้ยวุ่นวายประชาชนคงจงคงอยากพากันอกอยากแม่ล้างว่าเนี่ยนะเมื่อกองเนี่ยเคยขายไร่วังละแปดร้อย แล้วนี่ก็ขายไร่วังละแปดร้อย มันไม่รีครึ่งแล้วก็ไม่เลวลง พออยู่ไร่ <laughs> แต่ว่าเมคงอื่นเนี่ยมันก็แย่
แม่ แม่
กาแฟ กะ
บนอะไรแต่เช้า
เอ่ออุ้ย
อ่า
<laughs> เลือดตายแล้วเหรอ อาบน้ำปาแป้ง
อาบน้ำปะแป้งเมาเป็นชีวิตจิตใจ
เรื่องน่ะนะวันวันหนึ่งเอาแต่เมาแต่เมาอ่ะมันไล่ประโยคอะไรวะฮะ
เอาก็ได้ประโยชน์สิ
อาเหลือเฟือ
อะไรอ่ะ
ชื่อชื่อเลือเหลือเฟือแต่ไม่ใช่ว่าเงินทองหรือมึงจะเหลือเฟือนะ แม่
เอาก็เมาเหลือเฟือไง
สี่สัวตาเลือเฉียงไปข้างๆคุคู
เอาทำไมเอาแปะด่ากันอย่างเงี้ย
ไม่เลยลาว่า
เคยดูไหมโฆษณาสิงห์คนนองนาที่เขาตบกันหัวหลุดอ่ะ ฮะ
ไม่เคยรู้ว่ามันเก่าไปแล้วว่าไม่รู้แล้ว ว่ารู้แต่แม่นักจึงข้าง ข้างวักอ่ะ
ไอ้แบบมีอะไรขายอ่ะ
อะ ไอ้สักแก้วมาก
พี่
จะไปทำงาน
พี่ต้องรีบกลับมานะ
โอ้โหทำงานแป๊บเดียวก็เช้าไปเย็นกลับกันเอง
สายไหมคิดถึงพี่
โอ้ไม่เป็นไร
ไปแล้ว
พี่ไปทำงานนะ
พี่รีบไปรีบมานะ
โอ้แหมมันจะตายจากกันพี่ไปทำงานกันนั่นในพ่อบ้านกันแล้วกันนะ
นี่มันเจ็ดโมงแล้วอย่าให้เกินเจ็ดโมงสิบห้านะพี่ต้องรีบกลับนะ
เย็บเย็บบ้างนะป้าถุง อยู่
ก็หนูทำงานตัวเป็นวินเลยพี่
เกลียวนี่
รีบไปรีบมานะพี่นะ
จ้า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 ป้าบ้านนะจ๊ะ
จ้ะพี่
ทำงานสักหน่อย
พี่จ๋า
ครับ
ไอ้ที่ว่าเฝ้าบ้านเวลามีคนมาต้องเห่าด้วยไหมคะ
ไม่ ไม่ต้องให้เป็นถึงขนาดนั้นแล้วค่ะ ให้เป็นแค่ตุ๊กแกกันแล้วกัน
อ้าว อ้าวอ้าวนี่กินนมนี่มันจะไล่บำรุงร่างกายนะอ้าวปูเลี้ยว <laughs> มานี่ก่อนไอ้สีนม
เฮ้ยเฮ้ย
วู้
เฮ้ย
มานี่ก่อนกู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 
ไม่จะโกผมจะไปทำงานแล้วมันจะไปทำงาน
ทำงานไหนเรา
มานั่งก่อน
เดี๋ยวดูเมียให้ผมด้วยกันแล้วกัน
เฮ้ยไม่เป็นไรเราเดาเราดูให้เอง
เราเดาไหนอะ
ลิ้นพันเมื่อกี้ทำกันจริงๆแล้วหอมแก้มอ่ะ
อ้าวลูกเมียกันก็ รักกันใช่ไหมโก
<laughs> ลูกเมียรักกันอะลูก
อ่า
แต่ว่าว่านะ
อือฮึ
ไม่อยากจะพูดเขาลือกันว่าเมียเลือก มีชู้
<laughs> โอ้ยไม่มีทางอะเมียผม <laughs> เป็นไปไม่ได้อะเขารักผมดีกว่าอะไรดี
เนี่ย ไอ้หลักๆนี่ว่าสงสารแล้วนะว่าถึงเลย
ก็
ปากหมามาบอกเรื่องเนี่ย
<laughs> มันไม่มีไม่มีทางเลย
นี่หรือไม่เชื่อ อ่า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 หรือไม่เชื่อปูแล้วปูแล้วใครรู้นะปูแล้วใครรู้นะป
อืม อืมู
แล้วมันต้องอ่าเอาอะไรมาตักหน้าบ้าง ตากหน้าบ้างเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ให้ ชู้มังรู้ว่าผัวเรือลืมไปอยู่แล้ว ตามมามาเรียกมาเรียก ยังไงยังไง
อืมเมียผมแค่เอาผ้าเสื้อผ้ามาตากเป็นธรรมดา มันก็
แม้แต่ ลืมมาอยู่บ้านนะมันตากทุกวันเลยนะ
เอ้าก็มันจะใส่ทุกวันซักทุกวันก็ต้องตากทุกวัน
อ่ะไม่เชื่อ
อืม อืม
<laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อปูเลี้ยวปูเลี้ยว
ไปทำงานดีกว่า
ไอ้เหลือไอ้เหลือไอ้เหลือเหลือเป่าหูหน่อยสิ
เฮ้ย ไปไหนแล้ว
จะไปทำงาน
เฮ้ยบริษัทเองจะเจ๊งแล้วไปทำไมวะกินเหล้าด้วยกันเอง
ไม่ไม่เชื่ออีกแล้วเลี้ยวเลี้ยวนี่นี่นี่ตรงเนี้ยเขาลือกันใหญ่โตอีกแล้วว่า
ฮะ
ของมันจะครึ่งราคาไอ้แฟบนี่จากของละห้าบาทมันก็จะเป็นเจ็ดบาท เพราะฉะนั้นแล้วนะเลยนะควรจะซื้อกักตุงไว้พวก
มันจะขึ้นมาแหละโก
แฟบสบู่ยาสีฟันพรุ่งนี้ครึ่งราคาเนี่ย
ก็ต้องซื้อวันนี้
เออถ้าวันนี้ยังไม่ครึ่งราคา
โกเอาหมดเลยทุกอย่างเลยใส่ใส่กล่องให้ผมเลยซื้อหมดทุกอย่างซื้อซื้อ
เอาหมดแล้ว อ่าลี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 เหลือเหลือเรือไม่ซื้อไว้มั่งอะ
ก็เนี่ยเนี่ยกินก่อนแล้วเดี๋ยวมันขึ้นราคา
โกใส่ลังเลยฮะ
อ่า นี่แหละ
ตุนเขาไว้เบิสินค้าขึ้นพวกนี้
อ่า
ฮะ
อื
สินค้าขึ้น
ม
อ๋อ
มันมีขาหรือไงสินค้า
อ่าอ่า อ้าวเอาไว้ไหนเรือเอาไว้ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเอาเข็นไปที่บ้านเลย
อ่าอ้าว
อ่ะ
เดี๋ยวจ่ายเงินไว้ด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวก็เมียเอ้ย เมีย
เฮ้ยนายทำความดีแล้วนายถึงได้รถเข็นอ่ะ
จ๋า
ฝันที่เป็นจริงแล้วนี่ว่าเนี่ย
พี่ มีอะไรคะ
ไอคนนี้มันยิงมุกใหญ่แล้ว <laughs> มาช่วยเอาของขึ้นไปบ้าน
นำบัตรอยู่หัวนอนนะ มีอะไรแล้วโทรไปแล้วกัน
ขอบคุณมากนะคะแล้วจะโทรไปหานะคะพี่
เห็นไหมเห็นกับตาลูกกับหัวนะ
ดึงออก
ไม่ไงอ่ะไม่ไงเอาโอ้โหชายชู้สองคนเลยเนี่ย
อะไร พี่เอาอะไรมาพูดชายชู้อะพี่หนุ่ม
เขาลือว่าเขาลือว่าแก ชายชู้
พี่หนุ่มพี่หนุ่มเปลี่ยนไป
ไม่เปลี่ยนละไอ้โกสองหนวดนั่นน่ะมัน มันบอกว่าเธอ คบชู้มินี่ออกมาจากในห้องเลย
พี่ว่าหนูมีชู้
ก็สองคนเลยไม่ใคร
เขามาขายเครื่องซักผ้า
ทำไม แสดงว่าไอ้สองคนไปซักผ้าในห้องนอนเลยเหรอ
ใช่สิเครื่องซักผ้าต้องอยู่หัวเตียงเพราะว่าเขาสาธิตการซักผ้าปูเตียง
ซักผ้าหัวเตียงนี่
กอ ฮะช่วยดูแลเมียผมไม่มีไม่มีไม่มีชู้คนเข้าไปซักผ้าหัวเตียงเฉยๆไม่ได้ทำอะไร ฮะเดี๋ยวผมไปทำงานฝากฝาก
เนี่ยมันโผล่มาจากบ้างหรือยังเนี่ยหรือยังไม่เชื่อนะ
โอ้ยเมียผม
ไม่เป็นไรเมียนายเราจัดการเองไหม
โอ้ย ให้เฝ้าเฉยๆก็มัน
เออ เออ
เมียใครใครก็รักแล้วโกผมไปทำงาน
อ่ะ เออเร็วเร็ว มังมังมีอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ อันนี้มังลือกังมากเลยนะมังอุ้ยลือไปกังร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองเลยล่ะสิหนุ่มนะ
ว่าไง
ว่าแถวเนี้ย
อืม
แถวบ้านเราเนี่ย มันจะมีกังวางระเบิดกัง
เออเดี๋ยวนี้ข่าวลือไปทั่วหมดระเบิดระเบิดในบ้านเราเยอะเหลือเกินทำยังไงดีโก
เนี่ยว่าก็ไม่อยู่เนี่ยแถวเนี้ยเรือว่าจะย้ายแล้วเรือไม่ย้ายอ่ะย้ายไปเถื่อไม่ไหวหรอกเดี๋ยวมังวางระเบิดแถวเนี้ย
ถ้าเกิดบ้านเราเออเมียเออเมียเอ้ย
อืม
อะไรอีกอะพี่หนุ่ม
เฮ้ยเอา
เขา
เมื่อไหร่พี่จะไปทำงานสักทีเนี่ย
ไปแล้ว
เขาบอกว่าบ้านเราเนี่ยมีวางเราวางระเบิดเอาอย่างนี้ดีกว่าขนของหนีก่อนได้ไหม
เอาเดี๋ยวว่า ไปเถอะเรือ
พี่หนุ่มก็ไปเชื่อข่าวลือเลยมั่วซั่ว
ขนของ ไอ้กล้วยบอก
อาโกอาโก
เอออาโก อาโกบอกว่าบ้านเราเหตุเนี่ยมันมีระเบิดเนี่ยเขากำลังเก็บของเก็บเข้าไปหมดเลย
ไปแล้วเหลือเหลืออย่าอยู่นะ
แล้วเราจะย้ายไปไหนพี่บ้านเราอยู่นี่อ่ะ
ย้ายก่อนถ้าถ้ามันเกิดระเบิดตุ้มตามเข้ามาหมดเนื้อหมดตัวว่าไงอ่ะแล้วย้ายย้ายไปขนขนขนก่อน
อ่ะ เอาย้ายก็ย้ายเอา
อ่ะเหลือเหลือ เอาเอาโกโก
อ่ะ
มีมีเพื่อนไหมช่วยช่วยเรียกเพื่อนหน่อยจะได้ช่วยช่วยขนข้าวของ
อ่ะให้ให้ให้ อักขอไว้ แล้วช่วยอา
เอาพี่หนุ่ม
ย้ายก่อนย้ายก่อนเกิดระเบิดขึ้นมาเข้า
สินมข้างนะครับครับครับ
ไม่เอาหนูเกรงใจพี่หนุ่มช่วยขนของเบาๆเลยกัน
อ่า
นะ
อ่าช่วยช่วยช่วย ฮะ
ว่าไปก่อนแล้วนะ
อ่าอ่าโก
ไม่ให้
อาโกไม่เอาของอ่ะ
โอ้ยเต็มคลังล็อกแล้ว
ต้อง เนี่ยไปเอามา
วางไว้ตรงไหนว่าระเบิดอ่ะ
พี่พี่ที่ปะแป้งคะพี่ที่ปะแป้งช่วยเอา
ครับ
ช่วยช่วยหน่อยช่วยช่วยอ่ะ
เตาแก๊สไปด้วยค่ะ
ไม่รู้ไม่ช่วยคนแปลกหน้า
แหม ไอเราก็กะว่าจะไปให้ พี่หนุ่มระเบิดอะไรที่ไหนอะ
ลงมาก่อนที่บ้านเกิดระเบิดตุ้มตามที่เธอก็เละเป็นโจ๊กไปหรอกยิ่งเป็นหมูอยู่
มันจะระเบิดจริงหรือเปล่าพี่ ไม่เห็นมีอะไรมีเงียบเงียบงัดเลย
ของ
ของอะไร
ของเรา
เขาลือกันนักกันหนาว่าพี่เนี่ยปัญญาอ่อนเชื่อคนง่าย
ไม่เขาบอก
ถ้าพี่ไม่เชื่อเพื่อนนะพี่ไม่มีทางได้หนูหรอก
แล้ว กูไม่เมายากันยุงกูก็ไม่ได้มึงหรอก
ไปตามของคืนแล้ว
ไปเถอะอย่าไม่
ไปตามของคืน
จะไปตามของคืน
แล้ว
เขาลือนะเขาลือเขาลือ
เฮ้ย
เขาลือ เขาลือ
ขอขอบคุณ Black Cat Black ไทย Power Wax และ Star Wax ครีมกัดเคลือบเงาสีลดผลิตภัณฑ์ของ Waxy บริษัทเทรดดิ้งพลัสจำกัดผู้จัดจำหน่ายสปายวายคูลเลอร์ บริษัทโอสถสภาจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มลิโพ พระรามเก้าพลาซ่าสาขาพระรามสามบริหารงานโดยคุณสมยศสุธางกูล
และข่าวลือข่าวลือยังหนาหูอยู่เลยนะครับเรื่อง ฮา เจ็ดดาวจะเพิ่มเป็นชั่วโมงครึ่งขอบอกว่าเหลือชั่วโมงเดียวเหมือนเดิมครับ <laughs> ยังไม่เพิ่มเติมเวลาเราไม่ไม่ย้ายเวลาไปวันไหนไม่
ตอน
ไม่อย่าไปเชื่อข่าวลือ
ตอนนี้เราส่งใจไปช่วยทางภาคใต้
และที่ข่าวลือว่าจะมีคนมาอีกคนนึงเอาคนนี้ออกไปนั่นเป็นเพียงข่าวลือครับนะครับ
ครับนะฮะอย่าไปเชื่อนะฮะ
อย่าไปเชื่อนะครับข่าวลือที่
เรายังอยู่ผมยังอยู่ของผมคนเดียว
จตุรงค์อ่ะ
โดยฮะ
อย่าอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ขอขอบคุณทุกท่านแหละครับนะฮะที่ดูรายการฮา เจ็ดดาวและสนับสนุนรายการมาโดยตลอดครับ
ครับ
ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณกับฮา เจ็ดดาวครับ